สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ย้อนคำทำนายหมอปลาย พูดถึงนายกคนที่ 30 ชาวเน็ตร้องโอ้โห แม่นจนขนลุก ทางด้านโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปวิดีโอของหมอปลายพรายกระซิบ เมื่อครั้งไปออกรายการแฉ เมื่อ 13 ตุลาคม 2564 ได้ทำนายดวงการเมืองของประเทศไทยเอาไว้ว่า คนที่จะได้เป็นนายกคนต่อไป หรือคนที่ 30 นั้น จะมาจากที่ประชาชนเลือก และถูกใจทุกคนมากๆ ซึ่งในช่วงหนึ่งพิธีกรได้ถาม เพื่อให้ระบุชัดๆว่า นายกคนต่อไปจะเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ หมอปลายก็ฟันชัดทันทีว่า คนใหม่เอี่ยมสุดๆ ซิงๆ น่ากินมาก พร้อมแนะทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า อยากให้รีบทำอะไรก่อน เดือนพฤษภาคม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชน เรียกได้ว่าหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ถ้าพิธาได้เป็นจริง ต่อไปจะเชื่อหมอปลายทุกอย่าง รักเขา ก้าวไกลแน่ สาธุขอให้เป็นก้าวไกลท่านพิธา ถ้าคำทำนายเป็นจริง ฉันจะทำบุญใส่บาตรและงดเนื้อสัตว์ 7 วันเลย อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ความคืบหน้าหมอปลาย หรือภิกษุณีปายเล่านิทาน โง่เฮงลุงเปลี่ยน ดวงดิ่ง หมอปลายพรายกระซิบเล่านิทานโง่เฮงลุงเปลี่ยนผิดเวลา ส่งผลกระทบ ดวงตก สุขภาพพัง โง่เฮงเปลี่ยนผิดเวลาดวงแป๊ก พระปลายบอกว่าเห็นหีบตั้งแต่ลุงมือเจ็บ คุณลุงมือบวม คือมีครั้งหนึ่งได้ดูว่าคุณลุงไปฉีดหน้าจนตึงเป๊ะ ก็รอ เพราะว่าตึงเป๊ะปุ๊บจะเกิดอะไรแน่นอนหลังจากนั้น พอคุณลุงหน้าตึงปุ๊บ เห็นละก็ยังตึงอยู่ ตึงมาก ไม่มีรอยตีนกาเลย ตึงจนคิ้วเด้งเลย โง่เฮงมันมีความสำคัญกับชีวิต และเราต้องดูช่วงชีวิตว่า เราควรจะทำหน้าตึงหน้าเหี่ยว ผมยาวผมสั้นเมื่อไหร่ ทีนี้เหมือนท่านทำผิดเวลา ดวงท่านเปลี่ยน พอดวงท่านเปลี่ยนปุ๊บ มันเหมือนมีอะไรมากระทบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ 1 จะต้องเจ็บตัว 2 จะต้องถูกคนหักหลัง 3 คือสิ่งที่เตรียมไว้มันจะล่ม เพราะฉะนั้นน่ะ ประมาณเดือนเมษายนพฤษภาคม สิ่งที่ท่านหวังไว้ อาจจะไม่ได้เป็นดังหวัง ตอนนี้ดวงเขาแผ่วแผ่วลงเยอะ แล้วก็ข้างในเริ่มจะไม่ค่อยเอา ก็ไม่รู้ว่าข้างในคือข้างในไหนแต่รู้ว่าลุงพูดอะไรมาคำพูดเหมือนลมมันไม่มีความแข็งแกร่งและก็คนที่เขาวางไว้ว่าจะมาช่วยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าของสีอะไรทั้งหลาย ทั้งหมู่ไหนหมู่ไหนมันไม่ได้ตามที่เขาวางเอาไว้ ซึ่งเขาก็จะรู้แล้วว่ามีคนหักหลังเขาด้วยปีกับอายุกับทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ท่านแพ้พรรคสีแดง แพ้ตั้งแต่ทำหน้า โง่เฮงมันเปลี่ยนดวงมันก็เลยทำให้เปลี่ยนไปด้วยเรื่องของนโยบายทุกอย่าง มันเป็นสิ่งสำคัญซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้ว และมันก็เลยเข้าทางทีมแดงที่เขาพร้อมที่จะพุ่งทะยานเต็มที่ โรคหัวใจถามหา ถ้ารักลุงต้องบอกลุงว่าพักเถอะ เหนื่อยไม่พอเสียใจเป็นโรคหัวใจ เพราะว่าเกณฑ์ปีนี้ โรคหัวใจขึ้นเพราะดูแล้วว่าสุขภาพคุณลุงปีนี้คือหนักมาก คือหน้ายิ้มไว้ก็สงสารเหมือนกันก็ห่วงใยก็อยากให้พักหน่อย การถอยมาหลายๆก้าวอาจจะมองเห็นอะไรมากขึ้นจริงๆถอยตอนนี้จะง่ายกว่าเพราะ ถ้าเวลา 2-3 ปีข้างหน้า เขาน่ะไม่ได้โดนยำปกติแต่เขาจะไม่มีใครคุ้มเขาแล้วทีนี้น่ะก็คือนอกประเทศอย่างเดียวหรือไม่ก็สลายหายตัวไปเองอัตโนมัติ เพราะไม่มีใครช่วยเลยแล้วก็คนที่จะได้ขึ้นตอน 2-3 ปีข้างหน้าจะไม่เอาเขาไว้แล้ว และก็จะไม่ไว้หน้าถอยยังทันอยู่ ยังไงถ้าถอย ต้องถอยก่อนพฤษภาคมหรือพฤศจิกายน ระวังเขื่อนแตกต่างดาวบุกหมอปลายผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง 2566 ท่านยมเตือนภัยพิบัติหนักระวังเขื่อนแตก หมอปลายไพรกระซิบผ่าดวงครึ่งปีหลัง 2566 ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่าหลังจากนี้ท่านยมกระซิบให้ระวังในเรื่องสึนามิ มีคำนี้ขึ้นมาเยอะแต่ไม่เสียชีวิตเท่าปี 2554 ไม่ใช่สุมาตรามันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอยเลื่อน ไปเกิดที่อันที่คนน้อยอาจจะมีการเตือนภัยมันก็เลยมีคำนี้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าผาก เต็มไปหมดเลยหลายครั้งเพราะฉะนั้นน่ะต้องเตือนที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ทั้งน่านน้ำที่มีปะการังสวยงามแถบอินโดบาหลีอาจจะเที่ยวได้แค่กลางปีหลังจากนั้นอาจจะเที่ยวไม่ได้และญี่ปุ่นไปเที่ยวบ่อยๆต้องระวัง ท่านยมพูดมาไม่ต่ำกว่า 5 ครั้งคำว่าแดนปลาดิบ และตรงที่ มีเป็นทางเชื่อมระหว่างน้ำร้อนและน้ำเย็นตรงนั้นน่ะจะเป็นรอยเลื่อนใหญ่ หรือรอยแตกใหญ่ รอยปะทุใหญ่ ที่กระทบได้ไกล ส่วนที่ไทยอาจจะรู้สึกได้ถึงความสั่นแต่ไม่ตาย แต่เตือนเขื่อนจะแตก ด้วยอายุและไม่ได้ซ่อมบำรุงท่านยมบอกว่าจังหวัดที่มีสอเสือ มีต้นไม้เยอะน้ำเยอะฝนตกหนักและเป็นจังหวัดที่คนชอบไปเที่ยวและอีกจังหวัดคือจังหวัดกอไก่ท่านยมให้คำใบ้มาเท่านี้ผ่าดวงเมืองการเมืองร้อนแรงดั่งไฟสุมขอนเป็นเหตุวิบัติในประเทศ เมื่อ 5 ธันวาคม 2565 โหรโสรจะนวลอยู่โหรชื่อดังฉายานอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวถึงดวงการเมืองไทยปี 2566 ว่าการเมืองปีหน้าใครเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ดีเกิดการแตกแยกสามัคคีบางช่วงรวมกันเพื่อผลประโยชน์ จากช่วงนี้จะมีดาวราหูดาวมฤตยูยังเดินเข้าเดินออกอยู่และ วันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมาดาวมฤตยูย้ายเดินถอยหลังเข้าราศีพฤษภ และช่วงเดือนมีนาคมขยับจากราศีพฤษภ ไปเข้าราศีเมษซึ่งเป็นราศีดวงเมืองส่งผลด้านการเมืองอะไรต่างๆค่อนข้างดูเดือดและดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีเมษในวันที่ 19 เมษายนปีหน้า ช่วงที่ดาวมฤตยูขยับช่วงเดือนมีนาคมเดือนเมษายนจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายๆเรื่องดาวเสาร์ ย้ายจากราศีมังกรเข้าราศีกุมดาวที่สำคัญมากๆคือดาวราหู ย้ายราศีเข้าราศีมีน ที่สำคัญการพยากรณ์ปีเถาะปี 2566 ยังเป็นที่น่ามีเหตุการณ์หลายเรื่องที่รุนแรงจัดว่าเป็นปีแห่งมหาวิปโยคเป็นปีค่อนข้างหนักมากอันดับแรกดาวพฤหัส อันเป็นดาวฝ่ายธรรมะหมายถึงยังอยู่ใน ภพมรณะ ในลัคนาเมืองกลายเป็นร่างเป็นธรรม ดาวพฤหัสย้ายจากราศีมีนเข้ามาราศีเมษมาทับกับลัคนาดวงเมือง ในวันที่ 19 เมษายนอยู่ร่วมกับดาวราหูด้วยทำให้อาจจะเกิดอะไรขึ้น จากดาวธรรมะกลายเป็นดาวอธรรม บ่งถึงความยุติธรรมจะค่อยๆถูกกลืนหายไป ผู้มีอำนาจจะหลงระเริงที่ได้มาด้วยการคอร์รัปชันข่มเหงผู้อื่น จะเป็นยุคอำนาจทมิฬนำไปสู่ความไร้มนุษยธรรม ลุ่มหลงในอำนาจ ให้เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนต้องระมัดระวัง ไม่ให้สิ่งเหล่านี้ดำเนินต่อไปได้ เพราะอำนาจดวงดาวที่ส่อต่อการหลุดพ้นก็ยังมีให้เห็นอยู่ แต่เกือบลบเลือนเต็มทน ย้อนคำทำนายโหรดัง หมอลักษณ์ราชสีห์ฟันธงนายกคนต่อไปจะเป็นใคร นักพยากรณ์ชื่อดัง หมอลักษณ์ราชสีห์เคยทำนายผ่านทางรายการโทรทัศน์ รายการทางไทยรัฐทีวี เมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ กับคำถามที่ว่า นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยจะเป็นใคร ซึ่งจากคำถามนี้ หมอลักษณ์ตอบอย่างมั่นใจ พร้อมฟันธงว่า นายกคนต่อไปไม่ใช่พวกหน้าใหม่อย่างแน่นอน แต่จะเป็นคนเก่าๆที่เคยมีอยู่แล้ว และจะต้องมีสตรีเป็นแบ็กอัพ หรือเคยเป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในแวดวงการเมืองนี้มาก่อน การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในปี 2565 จะเกิดบนภาวะการที่น่ากลัว โดยหมอลักษณ์บอกต่อไปว่า น่ากลัวคือ น่ากลัวที่ทำนายอะไรไม่ได้ พร้อมอธิบายต่ออีกว่า การต่อไม้จากอำนาจเดิมโดยคนเดิมนั้นอันตรายยิ่งนัก ต้องตรวจสอบดูแลสุขภาพให้ดี ถ้าหากมีการยุบสภา มีการเลือกตั้งใหม่ ก็ต้องเกิดตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนเป็นต้นไป หมอลักษณ์สรุปทิ้งท้ายว่าดังนั้น การก่อเกิดในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีต่อประเทศไทย ประเทศต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีอย่างแน่นอน